PhD ของที่นี่ก็จะเป็น Research Based ข้อดีของที่นี่ก็คือว่าถ้าคุณชอบอะไรคุณก็นำเสนอกับ Supervisor ไปเลย ที่สำคัญงานวิจัยทุกอันต้องตีพิมพ์ระดับ Scopus ซึ่งค่าตีพิมพ์สูงมาก แต่ King มีจ่ายตรงนี้ให้ด้วย สวัสดีค่ะ พี่ปอนะคะ เรียน PhD Nursing ที่ King's College London ค่ะ เรียน PhD ที่ King's College นะคะ PhD ของที่นี่ก็จะเป็น Research Based เพราะฉะนั้นเราก็จะวางแผนโปรเจกต์ทำวิจัยตลอดระยะเวลา 3-4 ปี ก็จะมี Supervisor ที่จะคอยดูแลเราอย่างต่ำก็คือ 2 คน แต่พอเราเรียนไปได้ 3 เดือนนะคะ เขาก็จะมีThesis Progression Committee ที่จะเข้ามาเสริมทีมวิจัยของเราอีก 3 คน เพราะฉะนั้นเด็ก 1 คนเราก็จะมี Supervisor ทั้งหมด 5 คน การเรียนที่นี่ก็จะต้องวางแผนในการเรียนร่วมกับ Supervisor ตัวโปรเจกต์น่ะมันจะเริ่มจากตัวเราที่เราชอบก่อนว่าเราอยากทำอะไร ข้อดีของที่นี่ก็คือว่าถ้าคุณชอบอะไรคุณก็นำเสนอกับ Supervisor ไปเลย เขาก็จะพยายามปรับแล้วก็พยายามที่จะช่วยเราให้งานวิจัยเราเป็นไปได้ บวกกับ facility ต่างๆของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่จะช่วยรีวิวงานวิจัย ไม่ว่าจะมากมายแค่ไหนก็สามารถที่จะลดเวลาในการรีวิวงานลงได้เนาะแล้วก็มี consultant นะคะแผนกต่างๆนะที่เราสามารถไป appointment แล้วก็ไป discuss ประเด็นงานวิจัยต่างๆ ได้ นอกจากนี้เนื่องจากว่าที่นี่เราจะไม่มี coursework นะเป็นงานวิจัยล้วนๆ เราก็จะมีการ seminar เยอะมากเนาะที่เราจะต้องเข้าร่วมวิจัย ร่วมประชุมวิชาการกับเขา sup ก็จะ assign ให้เราเข้าไปร่วมเสวนา มันก็จะเป็นการให้เราได้เห็นมุมมองของงานวิจัยจากคนอื่นๆแล้วไปเรียนรู้จากเขา แล้วก็มาปรับกับงานของเราที่สำคัญเลยเราจะได้ฝึก speaking ในเชิงของ academic แล้วก็ present งานวิจัยนะคะทุกๆการ meeting ก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ตัวโปรเจกต์มันก็จะค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆ แต่ที่แน่ๆเลยทุกๆ 2 สัปดาห์ที่นี่จะต้องมี supervision meeting ถึงมันจะไม่มี coursework แต่ทุกๆ 2 สัปดาห์ต้องมานำเสนอความก้าวหน้ากับ sup นะคะว่าตอนนี้งานถึงไหนติดขัดตรงไหน เขาก็จะหาแหล่งช่วยเหลือให้เรา ไม่ว่าจะเข้าไปลงทะเบียนเรียนใน Skill Force เงี้ยหรือว่าไปอบรมนอกสถานที่เขาก็จะมีงบการอบรมตรงนี้ให้ด้วยนะเป็นงบของมหาลัย ที่สำคัญงานวิจัยทุกอันต้องตีพิมพ์ระดับ Scopus ถ้าเป็นไปได้ก็ Q1 ซึ่งค่าตีพิมพ์สูงมาก แต่ King มีจ่ายตรงนี้ให้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำงานที่มีคุณภาพบวกกับนำเสนอเผยแพร่งานวิจัยในระดับที่สูง ซึ่งมีเงิน support ให้ทุกอย่างเลยค่ะ King's College London นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยมาตรฐานระดับโลกนะคะ โดยเฉพาะวิชา Nursing นะคะ ของเรานี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งนี้ก็ได้มาก็จาก คุณภาพของการเรียนนะคะ แล้วก็คุณภาพของอาจารย์ รวมถึง Facility ต่างๆ ที่นี่นะคะ การทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะในระยะเวลา 3 ปี มันก็ไม่ใช่ง่าย แต่ว่าทาง King เขาก็มีการ ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวนะคะซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งถ้าจ่ายตังค์นี้ก็หลายบาทอยู่นะคะ แต่ว่า King เขาก็ provide ให้หมดเลย แล้วก็รวมถึงห้องสมุดห้องสมุดก็จะมีความต่างกันนะคะในแต่ละ campus ในส่วนของ Waterloo เนี่ยเป็นห้องสมุดที่เปิด 24 ชั่วโมง เปิดตลอดปีนะคะนักศึกษาสามารถเข้าไปใช้บริการ แล้วก็อยู่กินนอนที่นั่นได้เลยนะคะ รวมถึง librarian librarian ที่นี่สามารถที่จะให้คำแนะนำในการ ช่วยทำวิจัยกับนักศึกษา ในส่วนของ literature review เขาเก่งมากนะคะ ก็สามารถที่จะ apply ออนไลน์นะคะ ที่นี่จะมีการ appointment นะคะทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการappoint ที่จะเข้าใช้บริการห้องสมุด การพบ librarian หรือว่า appoint ที่จะไปตรวจรักษาโรค NHS ของ King นะคะมีบริการให้นักศึกษานะคะที่ทั่วถึงแล้วก็เข้าถึงง่ายนะคะ มาที่นี่หาหมอมา 3 รอบแล้วนะคะ ดูแลดีมากตรงเวลาแล้วก็ ตรวจครบนะคะ ก็ครอบคลุมดีอ๋อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ staff ที่นี่ใจดีมากไม่ว่าจะเป็น academic นะคะ อาจารย์เราใจดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคุณภาพสูง รวมถึง staff ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ Security ขึ้นไปเลย แล้วก็ staff ในส่วนของ Division ต่างๆ เขาจะให้การดูแลนักศึกษาที่ดีมากนะคะ ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ แล้วก็แค่ทำหน้างงนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ เขาจะถามเลยว่า "Can I help you?" หรือว่าแบบเออคุณต้องการช่วยเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ทั้งหมดเลยใจดีใจดีมากๆเลยค่ะ มาที่นี่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเราค่ะ ฝั่งของ PhD นะคะ เราจะเรียนอยู่ที่ Waterloo Campus นะคะ ก็จะข้ามสะพาน Waterloo Bridge มา ฝั่งของ Waterloo Campus ก็จะเป็นโซนที่อาจจะเงียบกว่า Westminster นะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะมี Facility ต่างๆ ครบเนาะการเดินทางที่นี่ก็จะมี Waterloo Station นะคะ มี train มี tube นะคะ แล้วก็มี bus วิ่งตลอดเวลา ก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้สะดวก พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโบสถ์ที่อยู่ติดกับ campus นะคะ ก็จะมีร้านขายอาหารที่เป็น food truck ข้างหน้าเนาะก็จะราคาไม่แพงตรง food truck ก็จะถูกกว่าในร้านค้า แล้วก็ไม่มี service charge ด้วย นอกนั้นก็จะเป็นร้านgrocery ต่างๆ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ มันปิดประมาณเที่ยงคืน จะซื้ออะไรก็รีบซื้อก่อนที่เขาจะปิดนะ มันไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนเซเว่นอาหารการกินที่นี่ก็มีขายอยู่ตลอดนะคะ ค่าครองชีพก็ อาจจะสูงตาม rate ของลอนดอนนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะประหยัดได้โดยการที่ไปสมัครทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหาร ก็แนะนำร้านอาหารไทยเนาะเราก็จะได้ข้าวกล่องไทยกลับบ้านไปด้วยนะคะ ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลง แล้วก็มีอาหารอร่อยๆกินตลอดค่ะ ก็ถ้า จะเรียน PhD นะคะที่อังกฤษเนี่ย Hands On ประสบการณ์สูงแล้วก็คุณภาพดี เนื่องจากว่าการสมัครเรียน PhD ที่อังกฤษน่ะจะต้องใช้องค์ประกอบก็คือภาษาอังกฤษ เอกสารที่ต้อง submit เข้าระบบ แล้วก็ตัว research proposal ให้เตรียมเองทั้งหมดนี้ก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ Hands On ก็จะช่วยในการจัดเตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็ช่วย proof เอกสารให้ด้วยนะคะ ที่เราจะต้อง submit เข้าระบบนะพี่ๆ Hands On นะคะก็ ช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยตรวจเอกสาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือเราก็จะได้ไปโฟกัสในส่วนของโปรเจกต์วิจัยได้เต็มที่ เนื่องจากว่าการ apply ของ King's College หรือว่ามหาลัยที่เป็น Research Base น่ะจะต้องมีการ interview อย่างต่ำนี่คือ 2 ครั้ง ก็จะเน้นเรื่องของโปรเจกต์วิจัยนะคะ เนื่องจากว่าระยะเวลา 3-4 ปีที่เราเรียนน่ะเราคือทำวิจัยโปรเจกต์1อันใหญ่ ๆ เลยนะคะ Hands On ก็จะเข้าไปช่วยด้านเอกสาร การ submit ในระบบนะคะตามช่วงไทม์ไลน์นะคะที่เขากำหนด เพราะถ้าเราจะเรียน PhD หรือว่าจะเรียน Pre-sessional น่ะเขาจะมีช่วงเวลาสมัครที่แน่นอนนะคะ ถ้าเราพลาดไปนี่ก็ทำให้เสียเวลาเรียนไปได้อีกเป็นปีเลยนะคะ ก็ Hands On ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระตรงนั้นนะคะ ที่สำคัญบริการต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็คือฟรีนะคะ พี่ๆเขาติดต่อได้ตลอดเวลา แล้วก็ในช่วงวันหยุดอะไรพวกนี้เราสามารถสอบถามผ่านอีเมลทิ้งไว้แล้วเขาก็จะตอบนะคะ ทุกคำถามได้คำตอบเสมอค่ะ